ที่นี่สินะโรงเรียนประหลาดที่เขาล่ำลือกันน่ะ ก็ไม่ต่างอะไรจากโรงเรียนทั่วไปเลยนี่นะ ไอ้น่าผิดหวังซะจริง ก็นึกว่าจะเจออะไรเด็ดๆตามที่พวกผอ.บอกกับฉัน ถ้างั้น วันนี้ไปหาอะไรกินแถวนี้หน่อยละกัน ก็หวังว่าเมนูคงจะ โอ้ยใครเนี่ย เอาเว้ย
แกใครเนี่ย
แกเป็นใครเนี่ย
เดี๋ยว ทำไมหน้าแกเหมือนฉันอ่ะ
เฮ้ย ฉันต่างหากที่ต้องถามน่ะ
ฉันต่างหากที่ต้องถามอ่ะทำไมมีหน้าตาเหมือนฉันเป๊ะเลยเนี่ย
แล้วฉันจะรู้ไหมฟะ แล้วไม่ต้องมาก๊อปคำพูดฉันเลยนะ
เอา
พูดอย่างนี้ก็สวยดิเฮ้ย
ยานายเหรอเพื่อน
ไม่ใช่โว้ย
ดอกพึงเก่งเนื้อสีนะ
เอ๊ะ
หืม
ใครเนี่ย
ใครนั่น
ปรากฏการณ์คนสองคนที่มีหลายอย่างที่เหมือนกันราวกับฝาแฝดน่ะนะ เปิดเรียนวันแรกก็เจอเรื่องประหลาดประหลาดเลยเหรอเนี่ย
เหมือนเธอจะรู้เรื่องพวกนี้เยอะเลยนะ
ไม่เห็นแปลก ก็ที่นี่คือโรงเรียนประหลาดนี่นา
ไม่เห็นเข้าใจสักนิด
ไหนๆหน้าตาก็เหมือนกันแล้ว ไม่ทำความรู้จักกันหน่อยเหรอ
เอ้ยฉันซอนนะยินดีที่ได้รู้จัก
อ่ะ ฝากตัวด้วย ส่วนฉัน เอซี่ และนี่ก็คือรีเบเลียน คู่ของฉันเอง สวัสดีทั้งสองท่านด้วยนะครับ ผมรีเบเลียน ยินดีที่ได้รู้จัก
ฉันนินนะ ยินดีที่รู้จัก แต่เอ๊ะ นั่นสัตว์อัญเชิญเหรอ
ใช่แล้ว ทำไมเหรอ
เอ้ยน้องน่ารักจังเลย น้องเป็นตัวอะไรเหรอ
เฮ้ย ทำอะไรเนี่ยรีเบเลียน เอ่อ เจ้านายครับ ก็ไม่เห็นมีสัญญาณอันตรายเลยนี่ ผมก็แค่
อ้ายให้ตายสิ
ทำอะไรไม่เข้าเรื่องเลย และนั่นก็คือเหตุการณ์ที่ทำให้ผมลินและซอสได้รู้จักกันครั้งแรก หลังจากที่มีการคัดสรรบ้านก็ได้ผลสรุปมาเป็น ตัวฉันได้อยู่ที่ธาตุวิญญาณ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเพราะอะไร แต่ต้องมาอาศัยอยู่กับพวกผีสางเนี่ยนะ ให้ตายสิ แต่อยู่ไปสักพักก็คงชินแหละมั้ง ส่วนเจ้าซอสอยู่ธาตุไฟ เป็นผู้ใช้วิชาดาบเพลิงมนตาเจ้านั้นมันทั้งบ้าบิ่นแถมชอบไม่ระวังหลัง ชอบสร้างเรื่องบ่อยๆอยู่ด้วย ให้ตายสิ ถึงจะทำตัวเหมือนเป็นนักเลง แต่กลับมีนิสัยที่ดีกว่าที่คิดไว้ อย่างน้อยก็น่าคบหาในระดับหนึ่งอะนะ เราทั้งสามคนก็เรียนอยู่ที่ห้อง เอ มีทั้งหัวหน้าบ้านไฟและคนอื่นอีกมากมายเลย ถึงจะบอกอย่างนั้นก็เป็นคนประหลาดทุกคนอยู่ดี อ้าย เชื่ออาจารย์จริงเหรอว่ามะเขือม่วงที่สามารถปกป้องพวกเราในโรงเรียนได้น่ะ ฟังยังไงก็โม้โม้โม้ทั้งนั้น ซอสกับฉันมีอะไรที่เหมือนกันมาก ทั้งฐานะ ทั้งทางบ้าน ทั้งวงตระกูล จนคนในโรงเรียนชอบล้อกับฉันว่าเป็นฝาแฝดกันอยู่บ่อยๆ แต่ที่ฉันแน่ใจอยู่อย่างหนึ่งเลยว่าไม่เหมือนกันแน่ๆ ก็คือเรื่องนิสัยเนี่ยคนละขั้วเลย ดูดิ ตอนนี้ยังเต้นมั่วซั่วอยู่เลยเนี่ย ใครบ้าเต้นกลางสาธารณะแบบนี้เนี่ย ให้ตายสิหน้าไม่อายเลย เฮ้เอซี่จะว่าไปนายไม่หมั่นไส้หัวหน้าห้องบ้างเลยเหรอ เอาแต่สั่งนู่นสั่งนี่จนน่าเบื่อเนี่ย เอ้าก็นายทำตัวเองไม่ใช่ได้ไง มันก็ใช่แต่บางทีมันก็เกินไปอ่ะมันเกินไป ทำอะไรก็โดนดุโดนด่าไปหมด นายทนได้ไงเนี่ย ก็ไม่เห็นเป็นแบบนั้นนี่
นี่พวกนาย มาถึงเวลาเรียนคาบต่อไปแล้วนะ รีบเข้าเรียนได้แล้ว ส่วนนายเอซี่ หน้าตาเหมือนกับซอสก็จริงนะ ก็ไม่ใช่ว่าจะต้องทำตัวเละเทะแบบเจ้านั่นนะโตติดกันขนาดนี้หัดเตือนกันซะบ้าง โตกันแล้วแท้ๆนะ เอาแต่หน้าบูดไม่พูดอะไรเลยอยู่ได้
เชื่อฉันยัง เย็นนี้นายว่างไหม
A few moments later.
เอ้ยเอซี่ตั้งกล้องเสร็จยังเนี่ย รอนานแล้วนะ กว่าเจ้านี่จะหลับได้เนี่ย ถ้าอย่างนั้น ดีเบเลียน คงรู้สินะว่าต้องทำอะไรนะ เล่นมันเลย วิ่ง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 
แกทำบ้าอะไร
รอด้วยเอซี่ไอ้ไปไหนเนี่ยเฮ้ยรอด้วยไอ้ช่วยด้วยก็ได้ช่วยด้วยลิงอยู่ไหนช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยขอโทษนะขอโทษจะไม่ทำเอซี่ทำอย่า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 ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยอ่ะ
ฉันต้องขอโทษแทนทั้งสองคนด้วยนะเคต้า
ไม่ต้องหรอกนะลิน
เอ้ยน่าเบื่อซะจริงน่าเบื่อน่าเบื่อโอ้ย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 
ฉันจัดการเอง ฉันเคยเตือนแล้วนะ
ฉันไม่ได้ทำนะ เดี๋ยวอ้ายโอ้ยโอ้ยฉันไม่ได้ทำโอ้ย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 
เอานะใจเย็นใจเย็นใจเย็น
พี่ไม่ต้องมาห้ามฉันเลย
โอ้ โอ้ยทำทำไมโดนไปด้วยล่ะเนี่ย
ฉันน่าจะเผาพวกเขาให้ตายไปเลยนะ
เฮ้ย ให้ตายสิ ต้องให้ฉันดูแลพวกนายตลอดเลยนะ
แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ฝีมือฉันนะเอซี่ต่างหาก
ไม่ว่าคนไหน ก็ไม่ควรไปสร้างเรื่องอยู่ดี เข้าใจไหม นายก็ด้วยเอซี่รีเบเลียนเองก็คอยช่วยห้ามกันบ้างสิ
แล้วคนสุดท้ายลิน เธอเป็นคนท่ามืดน่ะ ว่ากันว่าท่านั้นเต็มไปด้วยความชั่วร้าย ถึงแม้ความจริง เธอจะไม่ได้เคียงกับมันเลยด้วยซ้ำ พลังของเธอคือการก๊อปปี้ สามารถก๊อปปี้พลังสายเลือดของคนอื่นได้ เป็นการก๊อปปี้แบบไร้เงื่อนไข สามารถก๊อปปี้ได้โดยที่ไม่มีพันธะอะไรเกี่ยวข้องเลย ไม่ว่าจะเป็นพลังของซอส หรือแม้แต่พันธะอัญเชิญของตระกูลฉันก็ตาม มันน่าเหลือเชื่อว่าไหม
วันนี้อากาศดีจังเลยนะ
แต่อีกสักพักเราต้องกลับหอแล้วนะ อากาศแบบนี้ก็ไม่ได้มีบ่อยๆซะด้วยสิ
นั่นสินะ แต่ไม่ว่าเมื่อไหร่ แล้วก็มานอนตรงนี้ด้วยกันได้นี่ ก็พวกเราเป็นทีโอนี่เนาะ
วันนี้นี่แหละที่พวกเราจะชนะแกซาร์ใช่แล้วซาร์แกไม่รอดแน่
โอ้โห ถ้างั้นก็เข้ามาใกล้ๆสิ ซาร์ Water Form
คิดยังไงว่ารอบนี้ฉันจะไม่เตรียมตัวมาก่อนน่ะ ดีเบเลียน Weapon Form กริม ได้เวลาเอาจริงแล้ว เพลงดาบอัคคี อย่า
อย่า ถือว่าไม่เลวเลยถึงขั้นต้องให้ซาต้องใช้สองร่างเพื่อสู้กับพวกแก ไว้มาสู้กันใหม่ครั้งหน้านะ มูฮ่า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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พวกนายไหว
ย
ตายสิ
กันไหมเนี่ย
ให้ตายสิ ยังไงต้องฝึกอีกเยอะเหรอเนี่ย
นั่นมันซาร์เลยนะ
แล้วลีไม่ลองบ้างเหรอ ไหนๆก็เจอซ้ายอยู่ตลอดแล้ว
ขอผ่านแล้วกัน เรื่องต่อสู้ไม่ใช่แนวฉันซะหน่อย
ลินจะคอยดูแลพวกเราเสมอทั้งเรื่องเรียน เรื่องฝึกซ้อม รวมถึงทุกเรื่องที่มันเป็นเรื่องจุกจิกด้วย แต่ไม่รู้ทำไม ฉันไม่เคยรำคาญเธอเลยสักครั้ง มาแล้วเหรอ แล้วซอสล่ะ
ตอนนี้น่าจะนอนตายในห้องนายอยู่นั่นแหละ ก็เจอซาร์เล่นซะขนาดนั้น แล้วนายล่ะ ยังไหวอยู่ใช่ไหม
ฉันกับคู่หูก็สบายดี ไม่ต้องห่วงหรอก
ตรงนี้วิวสวยจัง ไม่แปลกใจเลยที่นายชอบมาอยู่ตรงนี้
จะว่าไปอีกไม่กี่วันก็ถึงวันเกิดแล้วใช่ไหมล่ะ
ก็ใช่ ทำไมเหรอ
เธอเองก็ป๊อปในหมู่ผู้ชายซะด้วยสิ
ไม่หรอกน่า คนอย่างฉันเนี่ยนะ จะ เอ๊ะ
ของขวัญจากฉันเอง อยากจะให้ก่อนถึงวันเกิดน่ะ
เอ๊ะ ของขวัญเหรอ ไหนขอดูหน่อย ริบบิ้นเหรอ
ก็ไม่รู้นะว่าจะให้อะไรดี นี่ก็ครั้งแรกด้วยที่เคยซื้อของให้กับผู้หญิง
เป็นไงบ้าง เข้ากับฉันไหม
อืม เข้าสิ เข้ามามากเลย
งั้นเหรอ แค่นี้ฉันก็ดีใจแล้ว <laughs> หักยิ้มซะบ้างสิ ให้ของทั้งทีหน้าตาบูดแบบนี้ ฉันจะดีใจไหมเนี่ย
อะขอโทษ
แต่ ขอบคุณนะ
ทำอะไรดีวัยรุ่น
เฮ้
โอ้เปล่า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 ฟื้นแล้วเหรอไอ้บ้า
คงตายแล้วมั้งนั่งอยู่ตรงนี้เนี่ย จะว่าไปเอซี่ไหนๆก็มาที่นี่แล้วช่วยพาไปที่หนึ่งหน่อยสิ
เอ๊ะ เอาละมาถึงแล้ว อันนี้คือรูปปั้นโอนี้นะ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของเหล่าธาตุวิญญาณอ่ะ
โอ้ยที่นี่สินะเสาธาตุวิญญาณที่เขาล่ำลือกันน่ะ
อืมจะพูดอย่างนั้นก็คงไม่ผิดหรอกมั้ง
อ๋ออย่างนี้นี่เองแปลว่าเป็นของที่มีอายุสินะ
ใช่ด้วยเหตุนี้ก็เลยต้องผลัดเวรกันดูแลน่ะ
ไหนดูสิ
นายทำบ้าอะไรเนี่ย
เฮ้ยทำอะไรน่ะนั่นเป็นของสำคัญเลยนะ
ก็แค่เคาะเฉยๆเองไม่มีอะไรหรอกนะ อืมเดี๋ยวนะไฟ เอ๊ะมาจากไหน เอ๊ะที่นี่มีไฟด้วยเหรอแปลกๆแฮะ เอ่อ
เอ้า นายทำบ้าเลยเนี่ย
เปล่าฉันไม่ได้ทำนะนั่นมันตัวอะไรเนี่ย
ดีเบเลียน เออ
เอ๊ะยังไหวอยู่ใช่ไหม
พลังเวทในตัวมันควบคุมไม่ได้มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย บ้าจริง
บ้าจริง แกทำอะไรเพื่อนฉันน่ะบอกมาเดี๋ยวนี้นะบ้า
เอซี่นายยังไหวอยู่ใช่ไหม
ฉันยังโอเคกำลังรวบรวมพลังเวทใหม่อยู่
แม้แม้แม้ ถ้ามาช้ากว่านี้คงแย่แน่ดีนะที่ผ่านมาแถวนี้พอดี
โอ้ยรอดตายหวุดหวิด
เออพลังเวทกลับมาควบคุมได้แล้ว น่าแปลกจัง
เจ้านั่นเป็นตัวอะไรเหรอคะอาจารย์
สิ่งที่เกิดขึ้นเกิดจากการแตะต้องแกนพลังงานยังดีนะที่หยุดได้ทันก่อนที่จะหนักกว่านี้ พวกเองมาทำอะไรที่นี่กันสามคน รวมถึงรอยตรงนั้นด้วย
เออ
ฝีมือหมอนั่นเลยค่ะ
เพราะนายเลยซอสมันถึงออกมาได้เนี่ย
เฮ้ยแงงโบยอย่างเงี้ย
แต่นายเป็นคนแตะรูปปั้นเป็นคนสุดท้ายนะ
ก็จริงแต่ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะเฟ้ย
ดีงั้นไอ้หนูเองมานี่สิ
มาเลยอย่าจานอย่าอย่าจานไม่ไม่
ให้ตายสิ เมื่อกี้มาอะไรกันเนี่ย
นั่นสินะ หวังว่าซอสจะปลอดภัยนะ
ถึงจะบอกอย่างนั้น แต่นั่นอาจารย์ลีโอเลยนะ อย่างน้อยกลับมาได้ครบสามสิบสองส่วนก็บุญแล้วมั้ง
ถ้างั้นแล้ว เจอกันนะ เอซี่
ตอนเธอใส่โบก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย
อาจารย์ครับ
มีอะไรไอ้หนู
ทำไมตรงนู้นเขาหวานกันจังเลยอ่ะ
เองไม่ต้องพูดมาก เอาล่ะ ชดใช้ความผิดต่อไป
เฮ้